XLT เกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้ราคานะครับอยู่ที่ 889,000 บาทนะครับ บวกออปชั่นเสริมไปอีก 40,000 บาทนะและที่สำคัญแพ็กเกจเสริมเพิ่มเติมเข้ามานะฮะตัวนี้นะฮะ เสริมตัว เซ็นเซอร์ด้านหน้ามาทั้งหมด 4 จุดนั่นเองนะครับ ก็จะทำยี่ห้อ Protect นั่นเองนะฮะลายก้านดุดันแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับยาง Monster Raiden นะครับ ตัวนี้นะครับ ขนาดซีรีส์ยางเนี่ยนะครับอยู่ที่ ท้ายนะครับ ตัวนี้จะครอบตัวกระบะท้ายด้านบนนะครับ แล้วก็จะทำร่องมาทั้งหมดข้างละ 3 จุดนะครับ เพื่อที่จะสามารถที่จะใส่พวก roll bar หรือว่าเป็นอุปกรณ์เสริมได้นะครับ ตัวนี้กระบะท้ายนะครับมีตัว ครอบด้านบนนะครับมาให้แล้วก็ด้ามจับขนาดใหญ่นะครับ ที่ดีไซน์ใหม่ล่าสุดมาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านหลังแบบนี้เลยนะครับ ที่ติดมากับตัวด้ามจับเลยนะฮะพร้อมกับ XLT เนี่ยนะครับยังไม่มีตัว Easy Lift นะ จะมีเริ่มตั้งแต่รุ่น Sport นั่นเองนะครับสามารถเพิ่มเติมเข้ามาได้ สวัสดีครับผมพบกับเต๋าฟอร์ดออโต้คาร์ในช่อง YouTube นะครับสำหรับวันนี้นะครับมาฉลองกันหน่อยนะครับสำหรับ 100 Subscribe นะครับวันนี้นะครับเต๋าขอบคุณมากนะครับที่พี่ๆนะครับ มากด Subscribe แล้วก็ติดตามช่องเต๋าดูคลิปวิดีโอรถฟอร์ดหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเต๋าวันนี้พามาชมนะครับรุ่น XLT เกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้ราคานะครับอยู่ที่ 889,000 บาทนะครับบวกออปชั่นเสริมไปอีก 40,000 บาทนะครับเป็น รวมเป็น 929,000 บาทนะครับ เดี๋ยวมาชมกันว่าคันนี้นะครับตกแต่งเพิ่มเติมอะไร แล้วก็คันนี้นะครับใส่ออปชั่นพิเศษอะไรกันบ้าง เดี๋ยวมาชมกันครับสำหรับคันนี้นะครับก็ใช้กระจังหน้าเดิมๆเลยนะครับจากโรงงานก็จะหล่อๆแบบนี้นะฮะก็จะเป็นตัวกระจังหน้านะครับคาดสีโครเมียมแบบนี้นะฮะแล้วก็พร้อมกับตัวโลโก้ฟอร์ดสีน้ำเงินนะครับขอบเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมนะครับเป็นสีพิเศษของ XLT เขาเลยนะฮะมาพร้อมกริลรังผึ้งขนาดใหญ่ด้านหลังนะครับตัวนี้จะเป็นกริลรังผึ้งลักษณะตัว3มิตินั่นเองนะฮะก็จะเป็นตัวแฉกๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ช่องขนาดใหญ่นะครับทำให้ระบายความร้อนได้อย่างดีนะครับและที่สำคัญเลยนะครับด้านหน้าครับกันชนหน้าตัว X ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกันชนหน้าสีเดียวกับตัว รถเลยสำหรับคันนี้จะเป็นสีเทาครับตัวกันชนหน้าก็จะเป็นสีเทานะครับด้านล่างฮะจะเป็นเทาหมดเลยนะครับและที่สำคัญแพ็กเกจเสริมเพิ่มเติมเข้ามานะฮะตัวนี้นะฮะเสริมตัว เซ็นเซอร์ด้านหน้ามาทั้งหมด 4 จุดนั่นเองนะครับก็จะทำให้รถคันนี้นะฮะมีกันชนด้านหน้านะครับมีระบบเตือนด้านหน้านะครับมาให้นั่นเองนะฮะพามาชมตัวไฟหน้ากันหน่อยสำหรับไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้า LED นะครับแล้วก็โคมจะเป็นโคมฮาโลเจนแบบนี้เลย ที่สำคัญนะครับมาพร้อมกับตัว ไฟ C เคลมนะครับหรือไฟ daylight วิ่งกลางวันนะครับเป็นลักษณะตัว C หล่อๆแบบนี้ครับแสงสีขาวนวลแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวฮาโลเจนนะครับและครอบสีโครเมียมนะครับลักษณะพิเศษของ XLT ก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะและด้านข้างครับมิติด้านข้างตัวนี้นะครับสำหรับตัวถังก็จะใหญ่ขึ้นนะครับตีโป่งออกมาประมาณ 50 มิลลิเมตรนะครับก็จะทำให้ตัว X-Gen ตัวนี้นะครับ ใหญ่บึกบึนมากๆนะฮะและที่สำคัญเลยนะครับมาพร้อมกับตัวคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วฮะคิ้วล้อตัวนี้นะครับก็จะเป็นการลดการใช้เหล็กนะครับของตัวถังนั่นเองนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวซุ้มล้อพลาสติกอย่างดีเลยนะฮะตัวนี้จริงๆไม่ได้ครอบเข้าไปนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวพลาสติกติดไปเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับจะเป็นการลดน้ำหนักตัวรถนั่นเองจะทำให้รถเบาขึ้นนะฮะและมาดูชุดแต่งครับสำหรับคันนี้แต่งเสริมเพิ่มเติมไปนะครับเป็นตัวล้อแม็กขนาดขอบ 20 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นลายมาเวลสีดำนะครับหล่อๆแบบนี้เลยนะครับเป็นของยี่ห้อ Protect นั่นเองนะฮะลายก้านดุดันแบบนี้นะครับมาพร้อมกับยาง Monster Raiden นะครับตัวนี้นะครับขนาดซีรีส์ยางเนี่ยนะครับอยู่ที่ 265 50 R20 นะครับผมก็ให้มิติความเป็น VIP มากยิ่งขึ้นและแอบลุยด้วยนะครับเพราะว่ายางตัวนี้เป็นยาง AT นะฮะดอกยางก็จะเป็นดอกยางแบบลายหนอนแบบนี้เลยนะครับสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยคันนี้ไม่ได้ยกนะครับคันนี้ช่วงล่างไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นช่วงล่างเดิมนะฮะแล้วก็ตัวมิติด้านข้าง สำหรับด้านข้างมาพร้อมกับตัวแก้มนะฮะตัวนี้นะครับเป็นตัวแก้มครอบโครเมียมนะครับพร้อมกับตัวนูนตัวอักษรเป็นตัวคำว่าเทอร์โบนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมเช่นกันนะฮะพร้อมกับตัว aerodynamic ด้านข้างตัวนี้นะฮะรับลมจากด้านหน้านะครับออกด้านหลังตรงนี้ก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยนะครับดู หล่อมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะแล้วก็ด้านข้างครับสำหรับตัวกระจกมองข้างตัวนี้นะครับเป็นกระจกมองข้างสีเทาสีเดียวกับตัวรถครับด้านบนนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยว LED นะครับสำหรับ XLT เนี่ยให้ไฟ LED มาแล้วแล้วก็ดีไซน์ใหม่สำหรับตัว Next Gen ก็จะเป็นแนวยาวแบบนี้เลยครับสวยงามมากๆนะฮะแล้วตัวด้านข้างครับสำหรับตัว กุญแจ keyless นะครับจะมากับตัวด้ามจับตัวนี้นะฮะเราไม่ต้องใช้รีโมทแล้วนะฮะตอนนี้เราสามารถที่จะล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถได้จากตัวด้ามจับตัวนี้ได้เลยนะครับโดยที่สัญญาณ keyless นะครับก็จะส่งมาจาก ตัวด้ามจับตัวนี้นะครับแล้วก็สามารถเปิดประตูได้เลยนะฮะและที่สำคัญเลยนะครับตัวบันไดข้างตัวนี้จะเป็นสีดำครับเซาะร่องแบบนี้นะครับแล้วก็เคลือบสารกันลื่นเข้าไปนะครับใช้งานแล้วก็ดีไซน์ออกมาเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงนะครับเวลาขึ้นสู่ตัวรถเนี่ยจะแข็งแรงแล้วก็ทำให้คุณลูกค้าขึ้นได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับผมและมาดูตัวกระบะท้ายกันบ้างสำหรับกระบะท้ายเนี่ยจะเป็นกระบะท้ายนะครับตัวนี้จะครอบตัวกระบะท้ายด้านบนนะครับแล้วก็จะทำร่องมาทั้งหมดข้างละ3จุดนะครับเพื่อที่จะสามารถที่จะใส่พวก roll bar หรือว่าเป็นอุปกรณ์เสริมได้นะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องไปเจาะตัวถังให้เสียเวลาเลยนะครับตัวนี้ก็ทำมาตอบโจทย์พี่ๆอยู่แล้วด้วยนะครับแล้วมาดูตัวไฟท้ายกันบ้างสำหรับตัวนี้เป็นไฟท้าย oversize นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับเป็นไฟท้ายฮาโลเจนนะสำหรับตัว XLT นะครับไฟท้ายฮาโลเจนไฟเลี้ยวฮาโลเจนนะครับแล้วก็จะเป็นไฟโคมไฟสีแดงแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับหรือว่าถ้าพี่ๆอยากเปลี่ยนนะฮะก็เดี๋ยวมีชุดแต่งมาเดี๋ยวเต๋าแนะนำให้แล้วกันนะฮะแล้วก็สำหรับตัวฝากระบะท้ายนะครับมีตัว ครอบด้านบนนะครับมาให้แล้วก็ด้ามจับขนาดใหญ่นะครับที่ดีไซน์ใหม่ล่าสุดมาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านหลังแบบนี้เลยนะครับที่ติดมากับตัวด้ามจับเลยนะฮะพร้อมกับตัวโลโก้ Ford แล้วก็กล้องถอยนะฮะติดตั้งเข้ามาด้วยนะสำหรับรุ่น XLT เนี่ยรุ่นเดิมไม่มีนะฮะสำหรับรุ่นนี้ก็เพิ่มเติมเข้ามาให้เชื่อมต่อกับหน้าจอ 10 นิ้วด้านหน้านะฮะแล้วก็ตัวด้านท้ายนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับตัวกันชนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวลักษณะการเซาะร่องนะครับสำหรับด้านบนนะเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็ครอบสีเทาเข้าไปนะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดนะและอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับฝาท้ายของ XLT เนี่ยนะครับยังไม่มีตัว Easy Lift นะจะมีเริ่มตั้งแต่รุ่น Sport นั่นเองนะครับสามารถเพิ่มเติมเข้ามาได้สำหรับตรงนี้ไม่มีปัญหาเลย แล้วก็สำหรับ liner เนี่ยก็ติดตั้งนะครับแถมให้ลูกค้า ไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว liner จากเดิมเนี่ยไม่มีนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยสำหรับ liner ของXLT เนี่ยจะเป็น liner นะครับก็จะเป็นซี่ซอยย่อยแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นของ Wildtrak เขาจะเป็นเรียบนะของ XLT ของเขาจะเป็นตัวเล็กลงนิดนึงโอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ XLT คันสีเทาคันนี้นะฮะบอกได้เลยว่าได้ไปแล้วคุ้มราคามาก แต่งพองามพอประมาณนะฮะคันนี้เป็นรถของลูกค้าเตรียมส่งมอบกันแล้วเดี๋ยวมาส่งมอบกันที่โชว์รูมในวันนี้แล้วนะครับก็เตรียมใส่ป้ายแดงให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องให้เต๋าด้วยแล้วกันเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ใครสนใจนะครับ รถฟอร์ดหล่อๆแบบนี้มีชุดแต่งให้เลือกมากมายนะครับ อยากมาดูก่อนก็สามารถที่จะมาดูที่โชว์รูมได้นะครับ เต๋ายินดีให้บริการนะ โทรกริ้งกลางมาได้เลยนะครับสำหรับเบอร์โทร 0979188324 ข้อมูลรายละเอียดเดี๋ยว สามารถคุยผ่านไลน์หรือโทรมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ